โอเคครับ ในข้อที่สิบนะครับ ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นลำดับอะไรนะอนันต์ปะลำดับอนันต์ปัญหาของหนูอย่างแรกก่อนเลยคืออะไรบ้าง
อืม
เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตอนนี้ก้อนเนี้ยคือ an ซึ่งรู้แล้ว pattern เนี้ยมันเป็นเลยนะหนึ่งลบหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วน n บวกสองถูกไหม ถ้าอย่างเงี้ยพี่จิวเดาเลยรู้แล้ว น่าจะ pattern telescopic ถามว่ารู้ได้ไง หนูลองแทนค่าดูก่อนก็ได้ ตอนที่พี่สอนพี่เคยพูดไปแล้ว แต่ว่าถ้าจำไม่ได้หนูลองมาแทนดูตรงนี้ก่อน ความหมายคืออะไร sigma แปลว่าผลรวมปะผลรวมของอะไรนะสตาร์ทที่หนึ่งปะจนถึงไปเรื่อยๆจนถึง infinity ถูกปะแสดงว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไล่จากล่างขึ้นบนก็คือแทน n เป็นหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึง จนถึง infinity อ่ะงั้นแปลว่าความหมายของพี่จิวคือ เท่ากับ a หนึ่งบวก a สองบวก a สามอย่างนี้ปะบวกไปเรื่อยๆจนถึงอะไรนะ จุดๆๆถูกไหมอ่ะเราไล่อย่างนี้นะงั้นแปลว่าพี่เริ่มไล่เลย ลองดูก่อนสตาร์ทก่อนถ้า n เท่ากับหนึ่งพี่ได้ว่าอะไรหนึ่งส่วนหนึ่งปะลบด้วยอะไรหนึ่งส่วนสามปะไม่ต้องคิดเลขจริงๆนะติดไว้ก่อน n เท่ากับสองสิ่งที่พี่จิวได้ได้เป็นอะไรหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสี่ปะ n เท่ากับสามได้หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนห้าปะหนูนั่งทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อืม
n เท่ากับสี่เดี๋ยวเราดูแนวโน้มนะหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนอะไรนะหกปะอ่าฮะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไรไอ้เลขพวกเนี้ยจับมาทำอะไรกันนะเดี๋ยวเราจับมาบวกกันหมดถูกปะ
บวกกัน
งั้นแปลว่าพี่ก็เลยเอามาตั้งเปลี่ยนจากแนวนอนนะเป็นแนวตั้งอ่ะเขาบอกว่าจับมาบวกกันนะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไรบวกปะบวกปะบวกปะถูกไหมแล้วก็บวกจุดๆๆปะถูกไหม
อือฮึ
สิ่งที่พี่ได้ออกมาคืออะไรมีอะไรตัดได้นี่ไงลบหนึ่งส่วนสามกับ
หนึ่งส่วนสาม
แล้วไงต่อลบหนึ่งส่วนสี่ปะและเดี๋ยวในอนาคตหนูจะได้ว่าอะไรมันก็จะตัดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆปะ
ใช่
ก้อนต่อไปมันก็เป็นหนึ่งส่วนห้าและหลังจากนั้นหนูลองลองไล่เลขดูก็ได้นะสักห้าหกตัวก็ได้อ่ะและหลังจากนั้นก็จะไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงอะไรแปลว่าก้อนหน้าเราเหลืออะไรบ้างเราเหลือหนึ่งส่วนหนึ่ง
หนึ่ง
บวกกับหนึ่งส่วนสองป่ะและเดี๋ยวก้อนสุดท้ายอ่ะมันจะได้มาเป็นแบบนี้มันจะได้เป็นเอ่อลบกับไอตัวก้อนที่มันเป็นที่เวลาหักล้างกันมันจะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย
อือฮึ
infinity เยอะๆกับอะไรนะกับแป๊บหนึ่งนะ
เอฟินิ
บวกกับหนึ่งส่วน infinity ลบกับหนึ่งส่วน infinity บวกสองนี้ป่ะซึ่งตรงเนี้ย
อือฮึ
infinity หนูสมมุติไปเลยแบบประมาณหมื่นล้านก็ได้ถ้าหนูมีตังค์หมื่นล้านหนูทำตกไปบาทหนึ่งหนูซีเรียสไหมล่ะมันไม่ได้ซีเรียสเพราะฉะนั้นแปลว่าพี่จิวก็เลยบอกว่าอ๋องั้นแม่งก็แทบจะศูนย์บาทเลยก็ประมาณศูนย์เลยก็ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นทุกครั้งพี่จะใช้
ไม่
pattern ประมาณนี้เลยหนูสมมติไปเรื่อยๆแล้วหนูถัดเลขกันได้ปรากฏว่าพี่ก็คิดเลขคูณด้วยสองบนสองล่างตัดกันได้ไหมส่วนเท่ากันนะทำส่วนเท่ากันตอบ
สามส่วนสอง
จบแค่นี้เลยครับเพราะฉะนั้นพี่จิวก็เลยตอบข้อสี่ครับ